สวัสดีครับ ผมปานจาก Collaboration นะ และเทปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับการเดทผู้ชายเกาหลีให้ฟังอ่าก็ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยก็มีสาวไทยหลายๆคนนะที่แบบเหมือนอยากจะลองคุยกับผู้ชายเกาหลีดู แล้วก็อยากรู้ว่าข้อดีของเขาคืออะไร ผมในฐานะคนที่แบบเคยอยู่เกาหลีประมาณห้าปีกว่าๆเนี่ยก็อยากจะมาเล่าเล่าเกี่ยวกับแบบ สภาวะการเดทของของคนเกาหลีอะไรแบบนี้ให้ฟังนะก็แบบเก็บไว้เป็นความรู้เผื่อว่าจะมีโอกาสได้เดทผู้ชายเกาหลีหรือว่าอาจจะแบบมีคนเกาหลีบางคนมาจีบๆอยู่กับเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยก็จะได้ใช้ อ่าความรู้นี้ ไปเป็นเบสิกในการที่จะคุยกับเขาโอเคป่ะครับก็ อย่างแรกเลยเนี่ยเวลาออกเดทเนี่ยคนเกาหลีจะแบบ เขาจะมีรอบอาหารกับรอบรอบน้ำอะนะคือ ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาแบบเดทกันไงแต่แบบเวลาผมไปเดทกับสาวผมก็จะแบบมีพาไปร้านอาหารก่อนแล้วก็พอเสร็จจากร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นขนมหรือน้ำต่ออะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งเข้าใจว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็แบบอาจจะไม่ได้แบบไปหลายรอบขนาดนั้นเอ่อ ความรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินด้วยว่าโดยส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นคนออกค่าอาหารและผู้หญิงจะเป็นคนออกค่าน้ำหรือค่าขนมอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งผู้ชายอาจจะแบบออกมากกว่าหน่อยนึงอันนี้เป็นแบบเป็นเป็น courtesy เกี่ยวกับ การการจ่ายเงินของคนเกาหลีอยู่แล้วแบบนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ถ้าเกิดผู้ชายมีเงินเยอะก็อาจจะแบบออกให้ทั้งสองอย่างเลยแต่ว่า อืม โดยส่วนใหญ่นะผู้หญิงจะแบบออกค่าน้ำแล้วก็ผู้ชายจะออกค่าอาหารมากกว่าโอเค ส่วน ก็จะมีแบบเรื่องต่อไปก็คือถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกับเขาเนี่ยอ่าคุณอาจจะแบบมีการใส่เสื้อผ้าที่แบบเป็นลายที่แมทช์แมทช์กันรองเท้าหรือผ้าพันคอหรือหมวกอะไรแบบนี้ในกรณีถ้าเกิดคุณอยู่ที่เกาหลีนะก็จะมีการแบบใส่แมทช์กับกับแฟนของคุณแบบนี้ซึ่งแบบก็จะเป็นคนอ่ามีการเป็นโรแมนติกมากขึ้นแบบนี้ฮะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการเป็นโรแมนติกเนี่ยก็ คนเกาหลีจะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกมากนะก็ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเดินตามตามถนนแบบนี้ก็จะมีการจับมือถือแขนอ่าจูบอะไรแบบนี้โอบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วก็ เนื่องจากอากาศมันหนาวด้วยที่นั่นก็แบบค่อนข้างจะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดความจริงแถวสยามตอนนี้ที่ผมผมเห็นผมก็เห็นค่อนข้างจะเยอะนะก็แบบกับจับมือกันก็เป็นเรื่องธรรมดาก็อาจจะใกล้เคียงกันกับวัฒนธรรมไทยแล้วตอนนี้ แต่ว่าจริงๆที่ค่อนข้างจะเด่นชัดเลยของเกาหลีก็คือเขาจะมีอีเวนต์นะฮะก็คือแบบยกตัวอย่างเช่นว่าครบสิบวันครบห้าสิบวันครบร้อยวันครบสองร้อยวันแบบเนี้ยก็จะมีการเตรียมอีเวนต์ให้แบบฝ่ายตรงข้ามแบบโอเคมีเค้กแล้วมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ว่าโอเคครบหนึ่งร้อยวันแล้วนะฉันจะแบบซื้อเค้กให้เธออะไรแบบนี้แล้วแบบอาจจะแบบมีอีเวนต์โรแมนติกโรแมนติกพาไปเที่ยวหลายๆที่ซึ่งความจริงเนี่ยที่เกาหลีก็จะแบบมีที่เที่ยว แบบโรแมนติกหลายๆที่อยู่แล้วแบบนัมซานทาวเวอร์หรือว่าเป็นแบบอ่าชองเกชอนอะไรแบบนี้นะก็แล้วแต่สถานที่ที่แบบเขาจะเลือกกันไป อืมถ้าเกิดจะอัปเดตเรื่องกับวันที่โรแมนติกนิดนึงเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทางเกาหลีจะมีวันสามวันที่ ความจริงน่าจะเป็นสี่วันนะที่แบบน่าสนใจก็คือแบบวาเลนไทน์เนี่ยก็แบบค่อนข้างจะจริงจังมากที่เกาหลีคุณก็แบบเห็นอีเวนท์ที่แบบเกี่ยวกับดอกไม้แบบเนี้ยฮะค่อนข้างจะเยอะด้วยแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ เริ่มเริ่มขึ้นมาอุ่นนิดนึงเป็นแบบช่วงแบบกุมภาใช่ไหมฮะก็แบบหนาวแบบไม่ได้มากขนาดนั้นแบบเนี้ยก็จะมีคนแบบเดินจับมือถือแขนกันตามถนนแบบเนี้ยฮะซึ่งซึ่งวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่ผู้ชายอ่ะเอาของพวกช็อกโกแลตไปให้ผู้หญิง แต่ว่า วันที่สิบสี่มีนาเนี่ย ก็คือหนึ่งเดือนหลังจากวาเลนไทน์เขาจะเรียกว่าวัน White Day ซึ่ง เป็นวันที่ผู้หญิงจะเอามาแบบตอบแทนความรักผู้ชายแทนโดยการให้ช็อกโกแลตแหลมเนี่ยฮะซึ่งอันนี้นอกจากเกาหลีจะเป็นญี่ปุ่นด้วยนะที่แบบมีวันอะไรแบบนี้เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจาก สิบสี่ มีนาเป็นหนึ่งเดือนเนี่ยคือ สิบสี่ เมษาเนี่ยเขาจะเรียกวัน Black Day ซึ่งวันวันเนี้ย เป็นวันที่ คนที่ไม่มีแฟนอ่ะจะไปกินหมี่ที่ชื่อว่าจะจังมยอนกัน เพราะว่า เออ เป็นการโชว์ความติสของคนเกาหลีว่าแบบฉันโสดอะไรแบบเนี้ยนะเออก็แบบค่อนข้างจะเศร้านิดนึงก็ ความจริงสามวันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบเด่นๆอ่าของเกาหลีก็จะมีอีกวันหนึ่งที่แบบเด่นๆก็คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะฮะเขาจะเรียกว่า เปปเปโร Day ซึ่งมันเหมือนแบบเลขเลขสิบเอ็ดคือเปปเปโรมันจะเป็นแท่งถูกป่ะฮะแล้วก็อ่าเขาเลยแบบเป็นวันที่แบบค่อนข้างจะเอา marketing ตัวขายสินค้าตัวนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักเปปเปโรก็จะอธิบายได้ว่ามันก็เหมือนกับป๊อกกี้บ้านเมืองไทยบ้านเรานี่แหละแต่ว่ามันจะ อืมผมว่ามันอร่อยกว่ามันมีรสอัลมอนด์อย่างเงี้ยมันบอกไม่ถูกเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าผมกินเปปเปโรเปปเปโรมากกว่ากินป๊อกกี้นะก็เลยติดใจเปปเปโรมากกว่าอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็มีวันสุดท้ายที่เกี่ยวข้องก็คือวันคริสต์มาสซึ่งวันคือวันที่ยี่สิบห้าซึ่งไม่เกี่ยวกับ Jesus เลยคนเกาหลีก็จะแบบเป็นวันออกเดทของของของคู่รักที่นั่นนะนะก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการ ออกเดท หาแฟนอะไรแบบนี้ในเกาหลีแล้วกันก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผมแบบ ดูเศร้าๆเหนื่อยๆหน่อยก็ ไม่มีอะไรนะ งานมันเยอะช่วงนี้ Investment Banker Until next time.